สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม คลิป ช่างวาพาซ่อมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะครับไม่ยาวนะครับคลิปมานะครับบอกเล่านะครับ ผมเชื่อว่าทุกบ้านนะครับ เกือบมีเครื่องทำน้ำอุ่นกันทุกบ้านนะครับ <coughs> ด้วยกันนะครับ แก้ไขนะครับ น้ำไม่เข้าไฟเข้า น้ำเข้าไฟไม่เข้าแก้ไขยังไงนะครับ 1. ตรวจสอบแรงดันน้ำที่บ้านของท่านนะครับ ว่าแรงพอไหมนะครับ ถ้าแรงดันน้ำพอก็ให้ดึงฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ให้ท่านหมุนสายน้ำเข้านะสายน้ำเข้านะครับสายน้ำดีออกมานะครับ หมุนก่อนทำการตรวจเช็คด้วยตัวเองก็ลงเบรกเกอร์ใหญ่ก่อนนะครับลงให้ ลงเบรกเกอร์ทุกตัวเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้ดึงฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ออกมาทำความสะอาดนะครับล้างนะครับเป็นพวกขุยเป็นเศษ หญ้านะครับบางบ้านบางบ้านนะครับ ระบบน้ำจะไม่ค่อยสะอาดนะครับเป็นพวก ตะกอนเป็นพวกตะกรันพวกนี้ครับผมให้ตัวนี้เอาตัวนี้ออกมาล้างแล้วเอาแปรงฟันนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วขัด ล้างให้มันใสแจ๋วอันนี้ผมขัดแล้วนะฮะผมขัดแล้วนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้ก็ ลูกค้าแจ้งมาว่าน้ำไม่เข้าแล้วก็ ไฟไม่เข้าด้วยนะครับมี2อาการนะครับ <coughs> พอท่านทำความสะอาดตัวนี้เสร็จนะครับ ในกรณีแรงดันน้ำแรงนะครับทำความสะอาดเสร็จนะครับ ตัวนี้ท่านอย่าถอดออกมาทิ้งนะครับในกรณีที่ว่า ไม่อยากให้มันอุดตันบ่อยอย่าถอดตัวนี้ออกมาทิ้งนะครับ ให้ทำความสะอาดและใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเศษ หญ้าเข้ามาใน อุดท่อน้ำเข้านะครับ ต่อไปนะครับผม น้ำเข้าแล้วแต่ไฟไม่เข้านะครับ น้ำเข้าแล้วแต่ไฟไม่เข้า โดยที่เรา สับคัทเอาท์หรือเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับดันตัว ELB ตัวนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านมาตรวจเช็คตรงนี้นะครับ ตรวจเช็ค ตรงปลายไขควงนะครับมันจะมีเทอร์โมสตัทนะครับ2ตัวนะครับ หรือว่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับแต่บางรุ่นก็มีตัวเดียวนะครับบางรุ่นก็มี2ตัวนะครับ โดยกำลังวัตต์เยอะๆก็จะมี2ตัวนะครับคือ เป็นตัวป้องกันนะครับ ไม่ให้หม้อต้มตัวนี้นะครับ ร้อนเกินนะครับ ไม่ให้ไส้ฮีเตอร์ตัวนี้ขาดนะครับ ตัวนี้ก็จะเด้งนะครับ เพราะเวลามันไม่มีน้ำผ่านไหลผ่านหม้อต้มตัวนี้นะครับ เทอร์โมสตัทนี่อุณหภูมิสูงที่เขากำหนดมานะครับ ตามที่เขาสกรีนมานะครับ เขาก็จะเด้งเลยนะครับ มันจะมีตุ่มเล็กๆนะครับ ตุ่มเล็กๆพอดีกล้องผมไม่ค่อยชัดครับ มันจะเด้งเป๊กเป๊กทั้ง2ตัวเลยนะครับ นี่ครับคือน้ำเข้าไฟไม่เข้าครับ เครื่องน้ำอุ่นไม่ทำงานนะครับ ให้ท่านเปิดฝานะครับ <coughs> เปิดฝาตัวนี้นะครับ แกะฝาออกมาปุ๊บ ให้ท่านลงเบรกเกอร์คัทเอาท์นะครับ แล้วก็เอาตะเกียบนะครับ เอาไม้แห้งนะครับ ตะเกียบหรือว่าปลายไขควงนะครับ แตะตรงนี้ให้มันดังแต๊บ แต๊บนะครับ อันนี้คือ วงจรต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ วงจรต่อเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ทีนี้ท่านก็ลองเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำแล้วก็ สับเบรกเกอร์คัทเอาท์ขึ้นนะครับ แล้วก็ลองเปิดดู ว่าไฟเข้าไหมครับ ถ้าแรงดันน้ำพอไฟเข้าแล้วนะครับ ก็เป็นว่า อันใช้ได้นะครับผม แต่นะครับ แต่ ถ้าแรงดันน้ำแรงนะครับ เปิดแล้วกดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ไฟก็ยังไม่เข้าอีกนะครับ ต้องมาตรวจนะครับ เช็คดูแม่เหล็กตัวนี้นะครับ แม่เหล็กตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ เพื่อ ดันนะครับแรงดันน้ำจะดันสวิตช์ตัวนี้ เพื่อส่งมาตรงแผง control ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่งแผง control ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงลึกนะครับ เพราะว่า มันจะส่งมานะครับ ผ่านไดโอดนะครับ ผ่าน R ผ่านไดโอดนะครับ ผ่าน R อีกนะครับ เข้ามานะครับ ผ่าน ตัวฮีเตอร์นะครับ 1 เส้นนะครับ แล้วก็สีขาวผ่านมาตรงขาไตแอกนะครับ ถ้าตัวนี้แรงดันน้ำไม่พอนะครับ แม่เหล็กตัวนี้จะสั่งไม่ให้แผง control ตัวนี้สั่งมาตรงไตแอกที่ต่อวงจรนะครับ ตัวนี้ไตแอกตัวนี้ดำๆตัวนี้เป็นไตแอก ต่อวงจรนะครับ ถ้าน้ำเข้าปุ๊บ ปกติหมดเครื่องปกติทุกอย่างก็ แผง control ตัวนี้แม่เหล็กตัวนี้ก็จะสั่งมาตรง แผง control ตัวนี้ แผง control ตัวนี้ก็จะให้ไฟจ่ายผ่านไตแอกนะครับ 3 ขาตัวนี้นะครับ จ่ายผ่านไตแอกนะครับ มีไฟจาก 220 โวลต์เข้ามา แล้วก็มีสีน้ำตาลนะครับ สายสีน้ำตาลเข้ามานะครับ ผ่านเทอร์โมสตัทนะครับ ผ่านฮีตเตอร์นะครับ ให้สั่งการทำงานเราก็เปิดนะครับ volume ตัวนี้ก็ ควบคุมความร้อนนะครับ ถ้าผมไม่พูดลึกนะครับ เพราะว่าโดยอันนี้คลิปนี้จะเป็นการแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ สรุปนะครับ แก้ไขด้วยตัวเองนะครับ แรงดันน้ำถ้าแรงดันน้ำไหลน้อย มันก็มีผลนะครับ สวิตช์ตัวนี้ไม่สามารถ แรงดันน้ำไม่สามารถดันแม่เหล็กตัวนี้ สั่งงานให้แผง control ตัวนี้ นะครับ ให้ไดแอกนะครับ ต่อวงจร คือให้ไฟจ่ายเข้าหม้อต้มนะครับ มันจะอยู่ที่แรงดันน้ำด้วยนะครับ ส่วนนะครับ ถ้าท่านไม่ชำนาญงานนะครับ อย่าแกะเองนะครับผม เพราะว่าไฟ มันจะมีไฟ 220 โวลต์นะครับ วิ่ง หม้อต้มตัวนี้ก็ เราเอามือจับไม่ได้นะครับ จับแล้ว ดูดเลยนะครับ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นก็ให้ต่อสายดินนะครับ วันนี้ผมอัดวิดีโอคลิปเร่งรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งมีเสียงรบกวนหลายอย่างครับ เสียงเจียเหล็ก เสียงซ่อมรถอะไรไม่รู้ครับ เสียงเกินด่าลูกก็มีหลายอย่างครับ ขออภัยด้วยนะครับที่เสียงแทรกซ้อนเข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ครับผม แล้วก็ผมแนะนำอีกทีนะครับเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ ให้ท่าน test นะครับ ทุก 1 เดือนนะครับ test นะครับทุก 1 เดือนนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมคลิปนี้สั้นๆนะครับผม